สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชอบบุญสาวบุญตัน ชื่อเล่นหนูชื่อว่าน้องกะทิค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องหนูจิ๊ดติดจอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูตัวหนึ่งชื่อว่าหนูจิ๊ดติดจอ เขาชอบติดฟุตบอลมากๆ แต่วันหนึ่งเขาเหลือบมาเห็นกระต่ายหูยาวดูทีวี เขาก็เลยชวนช้างชื่อว่าแป๋นแป๋นมาดูทีวีด้วย ไม่ลืมคาบถั่วไปดู กระต่ายหูยาวดีใจมากๆ เพื่อนสองตัวมาดูทีวีด้วย เขาดูจนดึกมากๆ จนถึงแสบตา พ่อของกระต่ายหูยาวบอกว่าเขาจะพาไปหาหมอหมี ตอนเช้าทุกตัวตื่นมาสายมากๆ จนถึงทุกตัวมาสายมากๆ แล้วก็กระต่ายหูยาวไม่ยอมลุกจากที่นอน หนูจิ๊ดก็ไม่ลุกจากที่นอน ช้างแป๋นแป๋นก็ไม่ลุกจากที่นอน ทุกคนก็เลยมาสายขอบคุณค่ะ